วันพฤหัส สีแสดสด กระจ่างแจ้ง เป็นช่วงเปลี่ยนแปลง ร่วมแรงใจ ให้ปลอดภัย มีพลังทางไม่ไกล เด็กๆไทยแข็งแรง สู้ๆนะหนูหนู สวัสดีค่ะ นักเรียนป.6 ที่น่ารักทุกคน วันนี้เป็นคลิปที่ 4 ของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปในภาษาพาที แต่ก่อนที่เราจะไปภาษาพาทีบทเรียนใหม่ วันนี้คุณครูจะไปพานักเรียนไปพบกับกล้วยค่ะ ซึ่งคำว่ากล้วยกล้วยสำนวนไทยก็แปลว่า ง่ายง่ายแต่ก่อนที่เราจะพบกับกล้วย เดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักกับส่วนประกอบของกล้วยกันนะคะอ้าวตามมาดูเลยค่ะ เริ่มจากล่างสุดนะคะ ล่างสุดเลย คือหน่อกล้วย นักเรียนสังเกตนะคะ อยู่ด้านล่างหน่อกล้วย หน่อกล้วยมีไว้ทำอะไรสำหรับไปแยกไปปลูกเป็นต้นใหม่นะคะ แต่ข้างใต้ลำต้นมันก็จะมีราก รากสีน้ำตาลอยู่ใต้ดิน ประโยชน์มันคนโบราณเนี่ยเขาใช้แก้แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูลำต้นค่ะ ลำต้น ลำต้นนักเรียนดูลำต้นจะอยู่ตรงส่วนกลางดูตามลูกศร เราจะเรียกว่ากาบค่ะนะ ถ้านำไปหั่นตรงกลาง เราจะเรียกว่าหยวกกล้วยนักเรียนเห็นไหมคะ หยวกกล้วยนั้นเวลาเทศกาลวันลอยกระทงนักเรียนจะเห็นชัด เราจะทำฐานรองกระทง เพราะเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย และประโยชน์ของลำต้นนะคะ เป็นอาหารสัตว์ก็ได้ คนเขาก็กินเหมือนกันนะคะ เป็นอาหารได้ หรือโบราณเนี่ยเขาแกะสลัก เขาจะเรียกว่าแทงหยวกนะคะ แทงหยวกสำหรับในงานเช่นงานศพต่างๆนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดอกนักเรียนเห็นดอกไหมคะ เราจะเรียกว่าปลีหรือหัวปลี เป็นอาหารสารพัดเลยค่ะ ไม่ว่าเอาจะมาแกง เอามายำ เอามาจิ้มน้ำพริกต้มนะคะ แล้วก็เป็นอาหารสุดยอดของคุณแม่ที่มีลูกอ่อนนะบำรุงน้ำนม ต่อไปนักเรียนดูกระเถิบขึ้นไปใบกล้วย เราจะเรียกว่าใบตอง ใบตองทำอะไรล่ะห่อของค่ะนะนอกจากห่อของทำกระทงทำได้ทั้งใบสดและใบแห้งพอห่อของแล้วนะคะ เราก็เอามาทำเป็นบายศรีสำหรับเขาเรียกว่าบายศรีสู่ขวัญรับขวัญนะคะ ตามต่างจังหวัดเราจะมีการทำบายศรีหรืองานมงคลต่างๆ ต่อไปนักเรียนดูผลนะคะ ผลนักเรียนดูด้านบนนะคะ ผลเนี่ยมันจะเกิดต่อจากปลีนะคะ ผลเราจะเรียกว่าลูกก็ได้ค่ะ หลายหลายลูกเราก็จะเรียกว่า หวี หลายหลายหวี เราจะเรียกว่าเครือนะคะ เพราะนั้นนักเรียนรู้จักส่วนประกอบของกล้วย และโดยเฉพาะผลของกล้วยนะคะ ผลของกล้วย เราก็เอามาสารพัดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวาน หรือนำไปแปรรูปคำว่าแปรรูป หมายถึงกินได้นานนะคะ ต่อไปเมื่อกี้ครูลืมบอกไปลำต้นของมันนะคะ เอาไปตากแห้งเลาะจากชั้นๆ ตากแห้งแล้วทำเชือกค่ะ เชือกสำหรับมัดของเนี่ยค่ะ หรือต่อมาปัจจุบันเราเอามาสานเป็นกระเป๋าเป็นตะกร้านะคะ สวยงามแล้วก็คงทน เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเห็นทั้งภาพ แล้วคุณครูก็แนะนำส่วนประกอบของกล้วยให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นผลไม้คู่บ้านนะคะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน ตอนนี้เราก็มารู้จักชนิดของกล้วย ชนิดของกล้วย ซึ่งนักเรียนรู้จักตั้งแต่ยังจำความไม่ได้เลยคือกล้วยน้ำว้า รู้จักนะคะ กล้วยไข่ กล้วยหอม โดยเฉพาะกล้วยหอมเนี่ยชาวต่างชาติเขานิยมนะคะ ต่อไป กล้วยเล็บมือนาง มันเหมือนชื่อเลยคือใบจะเล็กหน่อยนะคะ กล้วยหักมุก แต่จริงๆเนี่ยกล้วยมีเป็นร้อยชนิดเลยนะคะ แต่สิ่งที่นักเรียนควรทราบเนี่ยคุณครูก็บอกมาพอประมาณ 5 ชนิดนะคะ งานวันนี้มีไม่มากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปภาษาพาที วันนี้คุณครูให้ทำแผนภาพความคิด แผนภาพความคิดนะคะ นักเรียนทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะทำในสมุดภาษาไทย ที่คุณครูพูดแนะนำนั่นน่ะนักเรียนคิดว่ากล้วยทำอะไรได้บ้าง นักเรียนอาจจะวาดรูปต้นกล้วย หรือเขียนคำว่ากล้วย กล้วยก็ได้ หรือจะศัพท์ของภาษาพาที ซึ่งพรุ่งนี้ครูจะพาไปพบ นักเรียนอาจจะเขียนคำว่ากัตทลีก็ได้ เพราะกัตทลีแปลว่ากล้วย นักเรียนนึกอะไรได้ ลองเขียนมาเลยนะคะ เราอยู่ป.6 แล้วคุณครูว่าแผนภาพความคิดควรจะได้อย่างน้อย 6 อย่าง นักเรียนนึกออกไหมคะ แผนภาพความคิด ลองทำเลยนะคะ งานวันนี้มีเท่านี้ค่ะทำลงสมุดนะคะ แผนภาพความคิดเกี่ยวกับกล้วย มาจากไหนก็มาจากที่คุณครูแนะนำเมื่อกี้ แต่ถ้าใครนึกออกได้เพิ่มเติมมากกว่านั้นก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ ไว้พบกันคราวต่อไป สวัสดีค่ะ แข็งแรงแข็งแรง